มือถืองบไม่เกิน 5,000 บาท ประจำเดือนตุลาคม 2564 วันนี้ผมเลือกมาให้ทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกัน แล้วก็เช่นเคยนะครับ ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยนะครับ ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับผมกับ OPPO A16 สำหรับ OPPO A16 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หน้าจอแบบถนอมสายตาด้วยนะครับ พร้อมกับกล้องหลังถึง 3 เลนส์เลย กับราคาเพียง 4,799 บาท OPPO A16 นะครับผม เปิดมาเนี่ยเขาก็เน้นในเรื่องของดีไซน์เลยนะครับ มาด้วยดีไซน์เบาบางแบบ 3 มิติ แวววาวด้วยสีสันแบบเมทัลลิกนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีความหนาเพียง 8.4 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ กับน้ำหนักเพียง 190 กรัม ก็เรียกได้ว่าทำให้เราจับได้กระชับมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็สีสันด้านหลังเนี่ยก็สวยจริงๆนะครับ เขามีให้เราเลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะ ตัวหน้าจอของเขานะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.52 นิ้วนะครับ ความละเอียดให้มาที่ HD+ ตัวนี้จะดันแสงสว่างได้สูงสุดที่ 480 nits นะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเขาเน้นในเรื่องของความสบายของดวงตาด้วยนะครับ มากับเทคโนโลยี Eye Care Display พร้อมให้คุณจ้องมองหน้าจอได้อย่างสบายตลอดทั้งวันเลยนะครับ มาดูในเรื่องของกล้องในรุ่นนี้นะครับ แน่นอนว่า Oppo เนี่ยเด่นในเรื่องของกล้องอยู่แล้วนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ สูงสุดที่ 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ Depth Sensor กับเลนส์ macro นะครับ อย่างละ 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ตัวกล้องหน้าก็ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายภาพออกมาได้คมชัดแล้วก็สวยสุดๆเลยนะครับสำหรับกล้องหน้าในรุ่นนี้ มีฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราเลือกใช้มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเขาก็ใส่ AI Beautification มาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้สวยหน้าเนียนมากยิ่งขึ้น มี Dazzling Mode นะครับ เติมสีสันให้กับภาพให้ดูน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือช่วยให้ภาพเนี่ยสีสดขึ้นนั่นเอง แล้วก็มี Bokeh Filter ด้วย เป็นฟิลเตอร์ที่ให้มาถึง 15 รูปแบบนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถเลือกเติมแต่งสีสันให้กับภาพของคุณเนี่ยได้อย่างที่ต้องการเลย มาดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ น่าเสียดายที่ไม่มีระบบชาร์จเร็วมาให้นั่นเองนะครับ แต่ว่าแบต 5,000 เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้ว และที่สำคัญตัว A16 เนี่ยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการชาร์จเป็นพิเศษด้วยนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่ช่วยในเรื่องของการชาร์จเนี่ยให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอย่าง Optimize Night Charging AI นั่นเองนะครับ ที่ช่วยให้อุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้น หน่วยประมวลผลที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็น MediaTek Helio G35 นะครับ ในราคานี้นะครับเกือบ 5,000 เนี่ยเขาให้แรมมาที่3 กิกความจุที่ 32 กิกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าตัว G35 เนี่ยเป็น CPU ระดับเริ่มต้นนะครับ สามารถใช้งานพื้นฐานต่างๆได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เล่นเกมที่มีกราฟิกไม่สูงมากได้อย่างดีเช่นกันนะครับ อย่างเช่นพวก ROV Free Fire พวกนี้ครับเล่นได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สเปคอื่นๆของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะใส่ได้ทั้งหมด 2 ซิมด้วยกันนะ รันบน Android 11 นะครับ ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน11 ใส่บลูทูธ 5.0 มาให้ สายชาร์จเนี่ยก็เป็น USB Type C ด้วยนะครับผม แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือมาให้ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย กับราคาเพียง 4,799 บาทนะครับ แต่ว่าใน Shopee เนี่ยจะราคาเพียง 4,699 บาทนะครับผมสำหรับ OPPO A16 เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใครต้องการอยากได้กล้องสวยๆนะครับผม การใช้งานที่ครอบคลุมสเปคที่พอดีกับการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าสเปคเนี่ยไม่ค่อยดูโดดเด่นเท่ากับรุ่นอื่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยเขาให้สเปคมาสูงกว่านะ แต่ก็แน่นอนนะครับว่า Oppo เนี่ยเขามีศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับผม เราสามารถเดินไปที่ห้างแล้วก็หาซื้อ Oppo ได้ง่ายมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่คนไทยเนี่ยรักมากๆเลยนะครับสำหรับ Oppo มาถึงรุ่นที่ 2 ของวันนี้นะครับ Infinix Hot 10S ในรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับสโลแกนเปิดเกมพร้อมลุยนะครับผม เพราะว่าเขาให้หน้าจอที่มี refresh rate สูงๆมานะครับ หน่วยประมวลผลที่รุนแรงนะครับผมสามารถเล่นเกมได้อย่างดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ยังให้แบตเตอรี่มาขนาดใหญ่มากๆด้วยนะครับ กับราคาเพียง 4,349 บาทนะครับผมราคานี้ใน Lazada นะครับสำหรับ Infinix Hot 10S เนี่ยแน่นอนว่าเขาเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผม เพราะว่าใส่ CPU แรงๆมาให้เลยนะครับ อย่าง Helio G85 นั่นเอง ซึ่งก็เป็น CPU ที่ทรงประสิทธิภาพแล้วก็ทรงพลังมากๆในการเล่นเกมนะครับ ความเร็วของตัว CPU เนี่ยให้มาที่ 2.0 GHz นะครับ GPU เป็น Mali G52 MC2 นั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเดียวในนี้เลยนะครับ ที่ให้แรมมาเยอะที่สุดเลยนะครับ ที่6 GB กับความจุที่ 128 GB นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้งานทั่วไปแล้วก็ทำงานต่างๆเนี่ยได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะเนาะ ตัวหน้าจอของเขานะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ใส่หน้าจอ 90 Hz มาในซีรีส์ Hot นั่นเองนะครับผม และยังมี Touch Sampling Rate ถึง 180 Hz ด้วย ทาง Infinix เนี่ยเรียกหน้าจอแบบนี้ว่า Ultra Smooth นั่นเองนะครับ แน่นอนว่ามันจะใช้งานได้มีประสบการณ์ที่ดีกว่าหน้าจอ 60 Hz อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งตัวจอเนี่ยจะเป็นแบบ IPS LCD นะครับ ขนาด 6.82 นิ้วใหญ่มากๆเลยนะ ความละเอียดเนี่ยให้มาที่ HD+ นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดันแสงสว่างได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะ มาดูที่เลนส์กล้องนะครับผม ให้ความละเอียดมาสูงสุดที่ 48 ล้านพิกเซลเลยนะครับ แล้วก็มีกล้อง AI กล้องระยะชัดลึกนะครับ แล้วก็มีไฟแฟลช4ดวงมาให้ด้วยนะครับผม รวมทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกัน มีโหมดที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น Night Scape นั่นเองนะ ก็จะช่วยให้เราเพลิดเพลินไปกับการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับผม ถ่ายภาพเมือง ถ่ายภาพอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในตอนกลางคืนนะเนาะ ภาพเนี่ยก็จะสว่างสดใสมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญตัวกล้องของเขาเนี่ยมีฟีเจอร์ในการติดตามดวงตาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะโฟกัสดวงตาเราอยู่ตลอดเวลาทำให้หน้าเราเนี่ยจะชัดอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาจะถ่ายรูปรวมถึงการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ มีฟีเจอร์ในการเบลอวิดีโออัตโนมัติด้วยนะครับผม แล้วก็มีการปรับใบหน้าให้เนียนแล้วก็สวยมากขึ้นนะครับผมในโหมดวิดีโอ และที่สำคัญเนี่ยตัวกล้องเขานะ สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 2K เลยนะครับในตัว Hot 10S แถมยังถ่าย Slow Motion ได้ถึง 240 fps อีกด้วยนะครับ ตัวกล้องหน้านะครับให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้องหน้าแบบ AI นะ ก็จะช่วยให้หน้าเราสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราเปิด AI นั่นเอง มาดูในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้จะให้แบตมาถึง 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับ แต่ก็นะไม่ได้ให้ระบบชาร์จเร็วมา ใส่ฟีเจอร์ Power Marathon มาให้อีกต่างหากนะครับ ก็เวลาเราเปิดโหมดนี้นะครับ ก็จะเพิ่มเวลาในการใช้งานของมือถือเนี่ยมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้นะครับ ก็ให้มาทั้งสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนนิ้วที่ด้านหลังของตัวเครื่องเลยนะครับ ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้ระบบเสียงแบบ DTS มานะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยดื่มด่ำมากยิ่งขึ้นในการฟังเสียงจากรุ่นนี้นะ โอเค สเปคอื่นๆของรุ่นนี้นะครับ จะรันบน Android 11 นะครับ ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน7.6 นะครับ ใส่ได้ 2 ซิมนะครับ Bluetooth 5.0 แต่ที่น่าเสียดายก็คือตัวนี้ยังใช้สาย Micro USB ในการชาร์จอยู่นั่นเองนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ กับราคาเพียง 4,349 บาทนะครับ อันนี้คือราคาใน Shopee นะครับสำหรับ Infinix Hot 10S เนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าราคาดีมากๆ ราคาดีเกินสเปคไปมากๆนะครับผม หน้าจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ ให้แรมให้ความจุมาเยอะขนาดนี้นะครับ คุณซื้อรุ่นนี้ไปในราคา 4,000 ไม่ถึง 4,500 เนี่ย ได้เล่นเกมอย่างดีแน่นอนนะครับ ใช้งานได้อย่างไม่หงุดหงิดเลยนะครับ มาถึงในรุ่นที่ 3 นะครับ Tecno Spark 7 Pro สำหรับรุ่นนี้นะครับก็โดดเด่นในเรื่องของกล้องอีกแล้วนะครับผมกับหน้าจอที่มีความลื่นไหลบวกกับ CPU แบบแรงๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะไม่ค่อยมีความแตกต่างกับตัว Infinix ก่อนหน้านั้นเท่าไหร่นะ กับราคาเพียง 4,540 บาทนะครับ อันนี้ราคาใน Lazada นะสำหรับ Tecno Spark 7 Pro เนี่ยเปิดมานะครับเขาก็เน้นในเรื่องของดีไซน์อย่างแรกเลยนะครับ เขาออกแบบมาให้ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำธุรกิจนั่นเองนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยให้ความรู้สึกสุดเหวี่ยงเหมือนไปงานปาร์ตี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือที่เขาแบบว่าคุยๆมานะ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นรุ่นที่เบาบางมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าแผงกล้องของเขาเนี่ยที่ด้านหลังนะครับ เป็นแผงกล้องที่มีสไตล์ออกแบบมาอย่างปราณีตเลยนะครับ โดยเทคนิคระดับยานอวกาศเลยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาถึงที่เรื่องของกล้องเขาเลยแล้วกันนะครับผมตัวกล้องเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ สูงสุดที่ 48 ล้านพิกเซล ซึ่งจะเป็นกล้องที่มี AI มาช่วยด้วยเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้ว AI เนี่ยมาทุกรุ่นอยู่แล้วนะ ตัวสเปคของกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆนะ เพราะว่าไปหาข้อมูลจากเว็บต่างชาติเขาก็ไม่ได้บอกมานะว่าเลนส์กล้องที่ 2 เลนส์กล้องที่ 3 เนี่ยคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าให้เดาเนี่ยก็คือมีเลนส์ AI 1 ตัว แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor อีก 1 ตัวนะครับ เพราะว่าปกติเขาจะใส่มาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละ ฟีเจอร์ที่เขาใส่มาให้นะครับ มี Super Night ที่ทำให้เราสามารถถ่ายเวลากลางคืนได้คมชัด แล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มีโหมด Night Portrait ด้วยนะทำให้เราใช้กล้องหน้าเนี่ยถ่ายตอนกลางคืนได้คมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ตัวกล้องนะครับผมมีฟีเจอร์ AI Bokeh มาให้ด้วยนะครับ เวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะปรับพื้นหลังเนี่ยให้เบลออัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าจะเนียนขนาดไหนเนี่ยต้องไปลองเองนะ ผมก็ยังไม่เคยลองรุ่นนี้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาใส่มาให้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมต้องลองไปเล่นดูนะครับตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยจะให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะ มาดูที่เรื่องของหน่วยประมวลผลในรุ่นนี้นะครับ จะใส่มาให้เป็น MediaTek Helio G80 นั่นเองนะครับ ในราคาเท่านี้นะครับ 4,000 กว่าๆเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เพราะว่าเขาสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากๆนั่นเองนะครับ เล่นเกมได้อย่างดีเลยนะครับ มาดูที่ตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะครับ ตัวหน้าจอในรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ขนาดใหญ่มากๆเช่นกันนะครับ เป็นหน้าจอแบบ IPS LCD นะครับ ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD+ นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเป็นจอแบบ 90 Hz ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะลื่นไหลเป็นพิเศษ ในเรื่องของแบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เหมือนจะใส่ระบบ AI นะครับผมมาช่วยในเรื่องของการใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อันนี้คือคำโฆษณาของเขานะครับ เขาบอกว่าใช้งานได้ถึง 14 วันเลยนะครับ น่าจะเป็นการ standby เครื่องไว้นะแบบเราไม่ได้ใช้นะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่ารุ่นนี้ราคา 4,500 บาทเนี่ยนอกจาก Helio G80 นะครับ ให้แรมมาที่4 กิกความจุที่ 128 กิกด้วยนะครับผม ใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ โหลดแอปได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สเปคอื่นของรุ่นนี้นะครับ ใส่ได้ 2 ซิมนะครับ ตัวบลูทูธเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะ แต่ว่าตัว USB เนี่ยยังใช้เป็น Micro USB เวอร์ชัน2.0 อยู่นะครับผม รันบน Android 11 นะครับ ครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน7.5 นะครับ จริงๆ แล้วตัว OS เนี่ยเขาก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ที่เขาโชว์มาในหน้าเว็บเลยนะครับ แบบว่ามีฟังก์ชันแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะครับผม กับราคาเพียง 4,540 บาทนะครับ อันนี้ราคาใน Lazada นะครับสำหรับ Tecno Spark 7 Pro เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เขาเน้นในเรื่องของการใส่ใจในการออกแบบของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ให้สเปคต่างๆ นานาเนี่ยมาที่หน้าจอในเรื่องของ CPU เนี่ยแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมาอย่างดีมากๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานทั่วไป เอาไปทำงานต่างๆเนี่ยได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชันได้อย่างจุใจมากๆเลยนะครับผม มาถึงรุ่นที่ 4 นะครับ Xiaomi Redmi 10 จะเน้นในเรื่องของกล้องเป็นหลักเลยนะครับผมที่ความละเอียดสูงมากๆในราคานี้นะครับ แล้วก็หน้าจอให้มาเป็นแบบ Full HD แล้วก็ความลื่นไหลที่เยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง CPU กับแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาแบบเยอะมากๆเช่นกันนะครับ กับราคาเพียง 4,999 บาท อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขายกระดับกล้องถ่ายภาพนะครับ ในราคาไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ยใส่มาให้ถึง 50 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ใครที่ต้องการกล้องที่มีความคมชัดมากๆนะครับ ก็พูดตรงๆว่านี่เป็นรุ่นเดียวที่น่าจะคมชัดที่สุดแล้วนะ พูดถึงเรื่องของพิกเซลนะครับ เขาให้มาทั้งหมด 4 เลนส์ด้วยกันนะครับ แค่เลนส์กล้องเนี่ยก็กินขาดแล้วนะ ให้มาถึง 4 เลนส์เลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสูงสุด 50 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้องหลักนะครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ 8 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้คือรุ่นแรกเลยนะ ตั้งแต่รีวิวมามีเลนส์มุมกว้างมาให้เนี่ย แล้วก็มีเลนส์ macro กับเลนส์จับความลึกนะครับผม อย่างละ 2 ล้านพิกเซล ให้กล้องมาครบทุกเลนส์เลยนะครับ เขาบอกว่าตัวกล้องในราคา 5,000 บาทของรุ่นนี้เนี่ย เป็นกล้องในฝันของคุณแน่นอนนะครับผม สามารถถ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา ตัวฟีเจอร์ที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะมีในเรื่องของการสร้างสรรค์วิดีโอ เหมือนแบบเราใส่ฟิลเตอร์ไปในวิดีโอได้แบบเรียลไทม์เลยนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ กล้องเซลฟี่นะครับผมที่เขาใส่มาให้ ก็จะมีโหมดเซลฟี่ธรรมดา แล้วก็มีเซลฟี่พาโนรามาด้วย ที่จะทำให้มุมกว้างขึ้นนะครับ ถ่ายได้หลายคนมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ซึ่งกล้องหน้าที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ โอเค มาดูในเรื่องอื่นบ้างนะครับ ตัวหน้าจอของเขานะครับผมจะให้มาเป็นแบบ IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ย Full HD Plus เลยนะ พร้อมใส่กระจกกันรอย Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน3 มาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ตั้งแต่รีวิวมาที่ให้หน้าจอแบบ Full HD มานะครับ หน้าจอคมชัดสวยแล้วก็ลื่นไหลแน่นอนนะครับ เพราะว่าให้ความลื่นไหลมาที่ 90 Hz ด้วยนะครับ เวลาเราเลื่อนปัดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดูลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ 90 Hz มาหลายรุ่นแล้วเนาะแต่ว่าในรุ่นนี้จะพิเศษตรงที่เขาใส่แบบ Adaptive Sync มาด้วย เป็นการช่วยเซฟแบตเตอรี่ไปในตัวนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของลำโพงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวหรือเปล่านะ <laughs> ยังไม่รู้นะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยให้ลำโพงคู่มานะครับผมเป็นลำโพงแบบสเตอริโอด้วยนะ ตัวเครื่องรองรับ NFC ด้วยนะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเวลาเราต้องใช้จ่ายอะไรแบบข้างนอกขนส่งสาธารณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว CPU นะครับหน่วยประมวลผลของเขาเนี่ยให้มาเป็นแบบ Helio G88 นั่นเองนะครับ ก็เป็น CPU รุ่นใหม่จากทาง MediaTek ที่เขาปล่อยออกมานั่นเองนะ ก็จะแรงกว่า G80 แรงกว่า G85 แน่นอนล่ะ เรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการทำงานทั่วไปเนี่ยทำได้อย่างดีนะครับผม ตัวนี้ในราคานี้ให้แรมมาที่4 กิกนะครับ ความจุที่ 64 กิกด้วยกัน มาดูในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จเร็วรุ่นแรกเลยนะ ให้มาที่ 18 วัตต์นะครับผม เรียกได้ว่าสเปคครอบคลุมมากๆเลยนะครับรุ่นนี้ เขายังบอกอีกว่าเขายกระดับเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับผม ทั้งบางแล้วก็เบาลงด้วยนะ ความบางของตัวเครื่องเนี่ยเพียง 8.92 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ การดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะ จริงๆผมชอบดีไซน์การออกแบบเลนส์กล้องเขามากเลยนะ แล้วก็มีสีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 4 สีด้วยกันนะครับผมชอบสีไหนเนี่ยก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะ สเปคอื่นๆนะครับของรุ่นนี้เนี่ยให้สแกนลายนิ้วมือมาที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วยนะครับ มี IR Blaster อยู่แล้วนะครับ Xiaomi แล้วก็ยังใส่ช่องเสียบ 3.5 มาทุกรุ่นเลย จริงๆแล้วให้มาทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับช่องเสียบ 3.5 เนี่ย รันบน Android 11 นะครับ ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน12.5 ตัวนี้ให้ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 มานะครับ อันนี้ก็เยอะกว่ารุ่นอื่นแล้ว USB เป็นแบบ Type C ด้วยนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ กับราคา 4,999 บาทนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นสเปคกับราคาที่คุ้มนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเปรียบเทียบกับ Redmi Note 10 เนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ต้องเลือกว่าเราชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน อย่างนี้ดีกว่านะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมขาย Redmi Note 10 เนี่ย เราก็มาซื้อ Redmi 10 ก็ได้นะครับผม เพราะว่าสเปคเนี่ยถือว่าครอบคลุมทุกการใช้งานอยู่แล้วนะครับผม ในราคา 5,000 บาทเนี่ย <laughs> โอเค มาถึงในรุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ realme C25s อ่ะก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าปกติแล้ว realme เนี่ยหลังๆนะครับผมไม่ค่อยทำมือถือที่มีสเปคที่พอเหมาะพอควรกับราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะครับผมตัวนี้เนี่ย CPU ก็แรงนะครับ กล้องก็ดี แบตก็เยอะ มีระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะครับผมหน้าจอก็ใหญ่นะครับ กับราคาเพียง 4,699 บาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ มาดูเรื่องแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือหน่วยประมวลผลที่เขาเลือกใช้นะครับ นั่นก็คือ Helio G85 นั่นเองนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น CPU ที่แรงอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น CPU ตัวเดียวกันกับ Infinix Note 10S นั่นเองนะ การใช้งานทั่วไปการเล่นเกมต่างๆเนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ในราคา 4,000 กว่าบาทเนี่ยให้แรมมาที่4 กิกความจุที่ 64 กิกนะครับ ถือว่าสมเหตุสมผลนะ มาดูที่เลนส์กล้องของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะให้มาทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ สูงสุดที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ จริงแต่พูดไปพูดมาแล้วไอ้50 ล้านนี่มันก็ <laughs> เพิ่มมาอีกแค่ 2 ล้านพิกเซลเองอะเนาะ ตัวนี้สูงสุดที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ขาวดำนะครับ เลนส์ขาวดำเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลนั่นเองนะ ให้มาอย่างละ 2 ล้านพิกเซลนะครับผม ฟีเจอร์ต่างๆที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็ครบครันนะครับผม โหมด 48 ล้านพิกเซล ช่วยในเรื่องของภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้น Super Nightscape นะครับผม แน่นอนว่าช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนนะ มี Ultra Macro Mode ด้วยนะครับ ช่วยเราถ่ายภาพ macro ได้คมชัดมากยิ่งขึ้น โอเค ตัวกล้องหน้านะครับผมให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ มี AI Beauty ใส่มาให้ด้วยนะ มี Portrait Mode นะครับผม ถ่ายภาพได้สวยสดงดงามอยู่แล้วนะสำหรับกล้องของ Realme แบตเตอรี่ของรุ่นนี้เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับ เป็น 6,000 มิลลิแอมที่ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะไม่ใช่ไก่กานะครับ ไม่ใช่ว่าให้ 6,000 มาแล้วไม่ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้นะครับ ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ถึง 18 บาทด้วยกันนะ ใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ได้เอาไปเล่นเกมทั้งวันนะ มีระบบ Super Power Saving Mode ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เรายืดอายุของแบตเตอรี่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เวลาเราแบตใกล้จะหมดนะ เขาบอกว่าแบต 5% ที่เรากำลังเหลืออยู่เนี่ย เมื่อเปิดโหมดนี้นะครับ จะสามารถฟังเพลงได้อีกประมาณ 5 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือว่าโทรคุยกับใครก็ได้ได้อีก 2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ หรือว่า standby ได้ถึง 70 ชั่วโมงเลยนะ มาดูที่ตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะครับ หน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยให้มาเป็นแบบ IPS LCD นะครับ ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดที่ HD+ นะครับ ดันแสงสว่างได้สูงสุดที่ 570 nits พอจะสู้แสงได้อยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ให้ 90 Hz มานะครับเขาเน้นในเรื่องอื่นนะครับ ในส่วนของสเปคอื่นๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะให้สแกนลายนิ้วมือมาที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ การออกแบบของเขาเนี่ยก็ใส่ใจมากๆเลยนะครับผมสวยนะ มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 2 สีด้วยกันนะครับผม สามารถใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็ SD card ได้อีก 1 สล็อตด้วยนะครับ รันบน Android 11 นะครับ ครอบทับด้วย Realme เวอร์ชัน2.0 นะครับ จริงๆแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Realme เวอร์ชัน3.0 รอติดตามกันดูนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับกับราคาเพียง 4,699 บาทเท่านั้นเองนะ ราคาดีมากๆเลยนะครับสำหรับสเปคขนาดนี้นะ ใครที่เป็นสาวก Realme และอยากได้มือถือแรงๆนะครับในราคาไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ โอเคนี่คือทั้งหมด 5 รุ่นนะครับที่ผมแนะนำเพื่อนๆแบบเจาะลึกลงไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีเหลืออีกทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำเหมือนกันนะ แต่ว่ากลัวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็จะมีรุ่น vivo Y12a นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะราคาอยู่ที่ 4,599 บาทนะครับ อันนี้ราคาใน Shopee นะ ตัวนี้จะได้เป็น Snapdragon 439 มานะครับ ความแรงเนี่ยพอๆกันกับ Oppo เลยนะครับที่ใช้ G35 นะ รุ่นนี้จะให้แรมมาที่3 กิกความจุที่ 32 กิกนะครับผม จริงๆแล้วต้องบอกว่า vivo Y12a เนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มราคา ไม่ค่อยคุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะครับ เหมือนกับ Oppo เลยแต่ผมเข้าใจนะว่า สาวกของ vivo แล้วก็ oppo เนี่ยเขาก็ยังเลือกซื้ออยู่ดี ก็ยังเป็นแบรนด์ที่หลายคนเลือกที่จะซื้ออยู่ดีนะครับผมเพราะว่าเขาหาเคสได้ง่าย เขามีศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ เราสามารถเดินไปที่ห้างแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับผมทุกอย่างมันแบบมันดูง่ายไปหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับสาวกนะครับ แล้วก็มี Motorola G9 Play นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,499 บาทนะครับ ในรุ่นนี้จะให้ Snapdragon 662 มานะครับ แล้วก็ RAM ที่4 GB ความจุที่ 128 GB ด้วยกัน จริงๆ แล้วเนี่ยรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของ Motorola นะครับ สเปคของเขาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมสามารถเล่นเกมได้อย่างดีนะ แล้วก็ความจุถึง 128 GB เนี่ยโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ นานาเนี่ยได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับแฟนๆของ Motorola ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับก็คือ Nokia 20 นั่นเองนะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,639 บาทนะครับ อันนี้คือราคาใน Shopee เหมือนกันนะครับ ราคานี้จะให้แรมมาที่4 กิกความจุที่ 128 กิกนะครับ ถือว่าสมเหตุสมผลเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หน้าจอใหญ่นะครับ กล้องให้มาถึง 4 เลนส์นะครับ แบตก็ให้มาเยอะมากๆด้วยนะ CPU ไม่ได้แรงมากนะครับผม เหมือนกับ OPPO A16 นะ แต่ว่าใช้งานได้อย่างลื่นไหลมากๆนะครับผม เพราะว่า Nokia เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Pure Android นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สาวก Nokia เนี่ยน่าจะซื้อไปใช้กันนะครับผม โอเคครับ นี่คือทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกันนะ แต่ผมแค่แนะนำแบบเจาะลึกเนี่ยเพียงแค่ 5 รุ่นนะครับ จริงๆแล้วน่าสนใจทุกรุ่นเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยนะครับ ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครมีรุ่นอื่นนะครับในราคาไม่เกิน 5,000 บาทที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็แนะนำกันที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว ส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมตอบได้เนี่ยผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องนี้ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย